ไม่ว่าจินตนาการคุณคืออะไร ฉันสร้างให้ได้
มาปาร์ตี้กัน
เลือกได้ดี
Blue Beetle ครับ เข้าโรงแล้ววันนี้ แต่ก็แอบคิดเหมือนกันนะว่านี่เพิ่งวันที่สองของหนังเข้าโรงเอง แต่ทำไมกระแสดันเงียบขนาดนี้ เออคือพอดีว่าผมไปดูเอ่อวันที่ สิบแปด ครับผม ตอนที่หนังเข้าฉายนะ เป็นวันที่สอง คือผมคิดว่าถ้ามันเป็นหนังมาเวลเนี่ย ไม่น่าจะเหลือนะครับผม ผมหมายถึงที่นั่งนี่แหละครับ ไม่น่าจะเหลือ แต่ใครจะไปรู้หรอครับผมว่านี่อาจจะกลายเป็นม้ามืดแห่งปีก็ได้
ทุกอย่างตอนนี้รู้สึกเหมือนไกลเกินเอื้อม
นายกลับมายืนบนขาตัวเองได้นะ นายคือไฮเม่
เป็นพวกเก็บกดนะครับ
เอาความรู้สึกที่ผมเข้าไปดูมาเลยละกันสำหรับหนังเรื่องนี้ครับผม ผมมองว่าหนังเรื่องนี้ไม่ค่อยเหมาะสำหรับเด็กเท่าไหร่ อันนี้สำหรับผมจริงๆนะ ผมคิดว่าถ้าพาเด็กๆไปดูเนี่ย ง่วง บางคนอาจจะมองว่าหนังน่าเบื่อเลยด้วยซ้ำแต่ถ้าเป็นรุ่นราวคราวเดียวกับผมที่อยู่ในช่วงประมาณมหาลัยขึ้นไป พูดง่ายๆก็คือช่วง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ขึ้นไปเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะอินนะ เพราะมันเป็นเรื่องของการคาบเกี่ยวในช่วงมหาลัยตอนเรียนจบ นั่นแหละครับผม ที่หนังจะสื่อต่อจากนั้นมันมีการพูดถึงหลังเรียนจบมหาลัยด้วยทั้งปัญหาครอบครัว ปัญหาทางบ้าน การหางานในยุคสมัยใหม่ การพูดถึงปริญญาแม้กระทั่งการจบมาแล้วทำงานไม่ตรงสาย
เฮ้ย
ว้าว <laughs> บอกเลยว่าอยู่แบบนี้ไปสักพักจนกระทั่งผมคิดว่า เอ๊ะ ผมนั่งดูหนังฮีโร่อยู่หรือเปล่าวะเนี่ย ใช่ครับผม part ตั้งแต่ต้นเรื่องที่เขาเล่าเรื่อง part ครอบครัวไว้เยอะมาก ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือมากกว่านั้นได้ นั่นแหละครับผม ผมเลยมองว่าในอีกแง่นึง คือเขาอาจจะตีตลาดเด็กโตขึ้นมาหน่อย อารมณ์ประมาณว่าใกล้ช่วงวัยทำงาน เพื่อไม่ให้แย่งฐานลูกค้าจากมาเวลมั้ง อันนี้คิดเอาเองนะ คิดเอาเอง ตามนั้นแหละครับผม
นายออกไปหางาน แต่ได้แฮมเบอร์เกอร์กลับมาเนี่ยนะ
ฉันว่ามันไม่ใช่เบอร์เกอร์หรอก
นี่ไม่ได้เปิดดูด้วยเหรอ
ไอ้นี่มันคืออะไรอะ
Blue Beetle เป็นหนังที่ผมแทบจะถอดใจในการดูละ เพราะหลังจากเท่าที่ดูต้นเรื่องมามันไม่ได้ให้ความรู้สึกสดใหม่ในแนวหนังซูเปอร์ฮีโร่เลย มันดูธรรมดาด้วยซ้ำ มันก็เหมือนกับการเล่าเรื่องตัวละครตัวละครหนึ่งไปเรื่อยๆ ก็แค่นั้น แต่ความจริงของหนังเรื่องนี้ครับผม มันเริ่มต้นจากกลางเรื่องนี่แหละ คือมันเป็นหนังที่คุณต้องดูต้นเรื่องมาก่อนจริงๆอ่ะ ก่อนจะมาถึงจุดเนี้ยหนังจะสื่อให้คุณรู้สึกด้วยตัวเอง และพอยต์สำคัญที่สุดของหนังเรื่องนี้คือครอบครัวครับผม ตอนต้นเรื่องอะผมแอบเบื่อด้วยซ้ำอะแต่พอมาถึงจุดกลางเรื่องแล้ว <sighs> ผมซึมอะ <laughs> ผมซึมจนน้ำตาไหลอะผมไม่รู้ครับผม ผมบอกเลยว่าผมไม่รู้ว่าอารมณ์ผมไปตรงนั้นได้ยังไง และผมไม่รู้ว่าเขาทำได้ยังไง เขาทำให้คนดูรู้สึกว่าจุดเนี้ยมันต้องกระทบกระทั่งกับจิตใจละ คือพอมันถึงจุดนั้นอะโอ้โห หนักมาก กระทบกระทั่งจิตใจหนักมาก สะท้อนสังคมแบบชนชั้นกลางชนชั้นสูงเราเห็นมาเยอะแล้วเหรอครับผม แต่ที่มันชัดมากๆคือเรื่องครอบครัวครับผม มันมันมันเป็น point แบบไม่ค่อยสำคัญอะตอนที่เราดูต้นเรื่องอะมันจะมาจากปากที่บอกเล่าจากสิ่งที่เราเคยเห็น แต่สุดท้ายฮะพอทุกอย่างมันมารวมกันเป็นหนึ่งเดียว มันทำให้เราทั้งรู้สึก อึดอัดหน่วง <laughs> คือรู้แหละฮะ รู้แหละว่ามันต้องเกิดขึ้น เพราะมันกลางเรื่องแล้ว และมันคือ point ของหนังแล้ว ที่จะทำให้คนดูตัดสินว่าดราม่าเรื่องนี้ผ่านหรือเปล่า แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันกระทบกระทั่งจิตใจมากๆเลยล่ะครับผม
ความรักที่นายมีต่อครอบครัว ทำให้นายอ่อนแอ
หนังเรื่องนี้ครับผม มันไม่ได้จบอยู่แค่ฉากฉากเดียวที่มันขยี้เราครับผม มันขยี้ให้เราซึมได้ตั้งสามรอบ ถ้ารวมกับรอบแรกที่ผมบ่นไปข้างบนอ่ะนะ คือแบบ <laughs> แต่คือหนังมันทรงพลังอ่ะ มันสวยงามและอบอุ่นหัวใจมาก ถ้ามองใน part ของสูตรสำเร็จการเป็นซูเปอร์ฮีโร่หนังเรื่องนี้มันก็ไม่ได้เป็นสูตรใหม่อะไรครับผม มันคล้ายคลึงกับฝั่งมาเวลที่เราเคยเห็นมาหมดแล้วนะครับผม โอ้ไม่ว่าจะดราม่าเอ่ยลักษณะนิสัยเอ่ยเงี้ยอ่ะผมลองยกตัวอย่างละกัน ลักษณะนิสัยของตัวเอกใน Blue Beetle ครับผมมันคล้ายๆสไปเดอร์แมนเดือดเดือดดาแบบเออคือแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยคือแบบมันก็แนวๆนั้นอ่ะมันรู้สึกว่าแบบพูดมากอ่ะเออง่ายๆเลยบวกกับของ Blue Beetle ครับผม Blue Beetle ที่มันเป็นอุปกรณ์อ่ะผมก็ยังมองว่ามันคล้ายๆไอรอนแมนนะคือแบบเหมือนจาวิสนะเออแต่จาวิสมันรับฟังคำสั่งใช่ปะแต่นี่แหละครับ Blue Beetle จะดูมีเสน่ห์กว่าในสิ่งที่แบบว่ามันไม่ได้แค่รับฟังคำสั่งครับผม มันเหมือนเป็นพี่เลี้ยงไปในตัว รับฟังคำสั่งมีไหมมี มันทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่ามันเหมือนและแตกต่างในเวลาเดียวกัน ส่วนใน part ของตัวร้ายนั้นจริงๆมันก็คือสูตรสำเร็จตรงตัวนะ แต่มันมีนิดนึงที่ทางฝั่งมาเวลทำไม่ค่อยได้ครับผม นั่นก็คือ background background คือที่มาของตัวละครครับผม มันมาน้อยๆแต่ซึมซับได้ไวมาก เพราะมันไม่ต่างอะไรกับสิ่งที่ตัวเอกในเรื่องเคยเจอ ที่พูดช้าไม่ใช่อะไรหรอกครับ spoil เปล่าวะ <laughs> แต่ไม่ spoil หรอก ถ้าสมมุติเราไม่รู้ point ของตัวเอก คือตัวร้ายเราก็ไม่รู้ไง แต่ด้วยความที่เขาปูแบบพระเอกมาเยอะละ การที่เล่าเรื่องตัวร้ายมันเล่าแป๊บเดียวแต่เราเข้าใจซึมซับไวเลยนะครับผม นี่ก็ถือว่าเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งที่หนังซูเปอร์ฮีโร่เปิดตัวแรกๆของ dc เนี่ยทำได้ดีกว่าฝั่ง Marvel นิดนึงก็ว่าได้ครับผม
สคารับจะเลือก แต่ว่ามันเป็นของฉัน
เข้ามาสู่ part ของตัวประกอบในหนังเรื่องนี้กันครับผม อันที่จริงผมมองตัวประกอบว่ามันคือบทบาทที่ไม่ค่อยสำคัญหรือสำคัญรองลงมาจากพระเอกนางเอกหรือตัวร้ายหลัก แต่ผมคิดว่าหนังเรื่องนี้แทบจะบอกว่าใครเป็นตัวประกอบแทบไม่ได้เลย เพราะว่ามันสื่อถึงครอบครัว ใช่ครับผม บทบาทสำคัญมันในครอบครัวเป็นหลักเลยอะครอบครัวทั้งครอบครัวแทบจะเป็นบทบาทหลักในหนัง นั่นแหละครับผม มันทำให้ผมรู้สึกว่า พอเราจะมาพูดบทสมทบที่ทำให้หนังมันดูดีขึ้นมาเนี่ย ผมมองว่าเป็นตัวประกอบไม่ได้เลย และหนังเรื่องนี้ครับผมดีอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือ สิ่งที่เขาพูดกันมาในหนังอ่ะ สิ่งที่หนังมันสื่อให้เราเห็นอ่ะ มันต่อยอดทำให้เราเห็นว่า เฮ้ย มันเป็นจริงนะ มันเกิดขึ้นอย่างนี้นะ มันเป็นอย่างนี้นะ ผ่านการเล่าเรื่องหรือผ่านเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มันเป็น detail อ่ะ คือ คือเรารู้อ่ะ คือเราเห็น อ๋อ เฮ้ย จริงว่ะ เฮ้ย เออ เออ อย่างนี้ เอ้ย ไอ้นี่มันพูดตรงเลยแฮะ อะไรเงี้ย มันเป็นอะไรที่ดีนะ มันเป็น detail เล็กๆน้อยๆที่แบบว่าถ้าคนไม่สนใจก็ไม่ได้คิดอะไร แต่ถ้าสมมติคนสนใจเนี่ย จะบอกเลยว่ามันไม่ได้ปล่อยให้แบบว่าเป็นมุกฝืดๆที่ผ่านไป แต่มันคือ detail ที่คาบเกี่ยวกันระหว่างหนัง ไม่ว่าจะโผล่มาต้นเรื่องกลางเรื่องหรือท้ายเรื่อง แต่มันก็ทำให้เราเห็นนะว่าหนังเรื่องนี้เก็บงานได้ดีเลยทีเดียว แต่มันก็คือความจริงที่แสดงให้เราเห็นครับผมหนังเรื่องนี้บอกเลยครับว่างานดี <laughs> ก็ถือว่างานดี part หลักๆ ก็นอกเหนือจากนั้นก็เป็น part พวกแอคชั่นผมก็ยังชม dc เสมอมานะครับผมจนถึงทุกวันนี้ เพราะมันก็ใหม่สดใหม่ทุกครั้งที่เคยเห็นมาเลย มันไม่ได้เป็นการที่แบบ pan กล้องเตะต่อยเฉยๆอะไรเงี้ย แต่มันแบบเข้าใจไหมครับว่าเล่นกับกล้องอ่ะ เออเล่นมุมกล้องแบบดีไซน์มุมกล้องมาใหม่ทำยังไงให้มันดูลื่นไหลเหมือน long take หรือแบบว่าดูแล้วมันลื่นหูลื่นตา มันดูแบบเออเฮ้ยแปลกใหม่ตื่นเต้นโอ้โหอะไรเงี้ย ผมชมมาตั้งแต่ Aquaman เออ The The Flash ไม่ค่อยได้ชมให้มันไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ มี Aquaman มีอะไรอีกว่า The Suicide Squad เออ แล้วก็ยังมีแบบพวกแบบ Peacemaker มั้ง Peacemaker มันดิบอะเออ ผมก็ชอบแต่ก็นั่นแหละฮะ พวกนี้คือ dc ทำฉากแอคชั่นมา ผมไม่เคยผิดหวังเลย หนังเรื่องนี้ครับผมอาจจะไม่ได้ส่งสัญญาณภาคต่อหรือเชื่อมจักรวาลในอนาคตแต่อย่างใด พวกนี้คือมันทำออกมาได้ไม่ชัดเจน แต่มันก็เป็นเหตุผลอย่างหนึ่งที่ save ตัวเองได้ดีเช่นกันนะครับผม ถ้าหนังเรื่องนี้ยังขาดทุนอีก ก็คงไม่ต่อยอดหรือปล่อยมันไปเลย แล้วเราก็ไปลุ้นกับซูเปอร์แมนอ่าอะไรนะ Legacy อะไรสักอย่างซูเปอร์แมนสักภาคหนึ่งนี่แหละครับผม ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีนะครับผม เป็นการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหญ่ของ dc ได้อย่าง save ตัวเองนะครับผม ไม่ว่าจะเรื่องที่ผ่านมาที่ทุลักทุเลหน่อย ไม่คงเส้นคงวาหน่อย แต่ผมก็หวังว่า หนัง dc เรื่องนี้ใต้บังคับบัญชาของเจมส์กันนั้น จะพา dc ไปในทางที่ดีนะครับผม อย่าง Blue Beetle ผมให้ Blue Beetle แปดจุดห้า ครับผม แปด แปดจุดห้า เต็มสิบครับผม สาเหตุที่จะให้มากกว่าหนังมาเวลเพราะว่า ผมยอมรับเลยว่าดูหนังมาเวลทั้ง saga มีแค่เรื่องเดียวเท่านั้นครับผม ที่ทำให้ผมรู้สึกน้ำตาไหล กระทบกระเทือนจิตใจจริงจังเลยนั่นก็คือ Guardian of the Galaxy Volume ทู นะครับผม เป็นเรื่องเดียวที่ทำให้ผมน้ำตาไหล ในฉากของยอนดูครับผม และนี่ก็กลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มันกระทบกระทั่งใจผมในเรื่องครอบครัวได้เช่นเดียวกัน และในช่วงเวลาของหนังที่มันเติมเต็มกับผมไม่ว่าจะเป็นการที่ว่าผมยังเป็นเด็กมหาลัย หรือสื่ออะไรให้เห็นในความสำคัญของครอบครัวก็ตามนะครับผม ผมก็เลยให้หนังเรื่องนี้ไป แปดจุดห้า ครับผม ยอมรับเลยว่า ดีกว่าหนังมาเวลหลายๆเรื่องนะครับผม เพราะว่าถามว่าสุดสำเร็จไหม ใช่ครับ มันสุดสำเร็จ แต่มันดีกว่าไหม ก็ดีกว่าครับผม ใช่ เพราะว่าดราม่ามันได้อะเออ ไอสิ่งที่มันปูมาที่ทำให้เราน่าเบื่อต้นเรื่องมันไม่เสียเปล่า นั่นแหละครับผมที่ผมอยากจะชมหนังเรื่องนี้จริงๆครับผม โอเคครับผม เราเกริ่นกันมายาวมากกับ Blue Beetle นะครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลา จากลากันละ เดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอตัวหน้าแล้วกันนะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะ ถูกใจอย่าลืมกดไลค์ ติดใจอย่าลืมกด subscribe ไปตามคลิปใหม่ช่อง Myplay สำหรับผมนุขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอตัวหน้า รีวิวตัวหน้า หรือว่าคลิปอะไรนั้น เรามารอรับชมกันครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน see you goodbye ครับผม